จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ประจำแท่นขุดเจาะของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่งที่ลอยคออยู่กลางทะเลอ่าวไทยและว่ายไปเกาะขาแท่นซึ่งเป็นแท่นที่พักอาศัยพอดีและได้ใช้เชือกคล้องตัวขึ้นมาบนแท่นได้อย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าบุญรอดได้ถูกส่งตัวจากแท่นขุดเจาะกลางทะเลมากับเรือกลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรืออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาท่ามกลางรอยยิ้มและความยินดีของทุกฝ่ายโดยมีการคล้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองรับขวัญให้กับเจ้าบุญรอดอีกด้วยหลังขึ้นฝั่งค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ของกลุ่มบ้านหมายิ้มหาดใหญ่และกลุ่มอาสาประชาชนคนรักสัตว์สงขลาได้นำตัวเจ้าบุญรอดไปให้ทีมสัตวแพทย์ตรวจร่างกายและรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งยังมีอาการอ่อนเพลียและมีบาดแผลที่เท้าจากการถูกเพลี้ยงและหอยบาดขณะที่ตะเกียกตะกายเกาะขาแท่นรวมทั้งขนหลุดเป็นกระจุกค่ะจากการถูกน้ำทะเลกัดและต้องพักรักษาตัวอยู่ที่คลินิกแห่งนี้อีกสักระยะจนกว่าสภาพร่างกายจะพร้อมกว่านี้ค่ะ